ตำรวจน้ำมุกดาหาร ยึดเคตามีน 69 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 27 ล้านบาท ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านบางทรายน้อย เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2565 โดยการนำของพันตำรวจเอกพยงเอี่ยมสกุล ผู้กำกับการ 10 กองบังคับการตำรวจน้ำ ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว จะมีการขนยาเสพติด ข้ามมาในพื้นที่บ้านบางทรายน้อย ตำบลบางทรายน้อย อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร จึงได้สั่งการให้พันตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์ บูรณบัญญัติ สารวัตรสืบสวน สนธิกำลังกับฝ่ายความมั่นคง วางแผนนำกำลังดักซุ่ม สังเกตการอยู่ตามจุดต่างๆ ตามริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านบางทรายน้อย ตำบลบางทรายน้อย อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร จนกระทั่งเวลาประมาณ 22 นาฬิกา พบมีเรือยนต์หางยาววิ่งมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีชาย2คนนั่งมาในเรือ คนหนึ่งขับเรือและอีกคนหนึ่งนั่งมาอยู่ในเรือ มาจอดท่าเทียบริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านบางไทรน้อย หมู่ 11 ตำบลบางไทรน้อย อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นทั้งสองคนได้ช่วยกันขน ยกสิ่งของบางอย่างลักษณะ เป็นกระสอบสีดำจากเรือขึ้นมาวางไว้บนฝั่ง เสร็จแล้วรีบลงเรือขับออกไปยังฝั่งสปป.ลาวอย่างรวดเร็ว ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เจ้าหน้าที่ดักซุ่มอยู่ประมาณ 100 เมตร เจ้าหน้าที่ที่ซุ่มอยู่เกือบชั่วโมง เพื่อรอคนมารับของดังกล่าว แต่ไม่พบบุคคลใดมาแสดงตนเป็นเจ้าของ เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบพื้นที่พบกระสอบสีดำวางอยู่จำนวน2กระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดเคตามีน จึงได้นำไปตรวจนับที่กองกำกับการ 10 กองบังคับการตำรวจน้ำมุกดาหาร ร่วมตรวจนับทั้งหมดได้จำนวน 69 ถุง ถุงละ 1 กิโล แต่ละถุงประทับตา QR Code ลาย และตัวอักษร AAA น้ำหนักรวมประมาณ 69 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 27 ล้านบาท โดยเคตามีนจำนวนดังกล่าวมีจุดหมายปลายทางพื้นที่ตอนในของประเทศไทย เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดยาเสพติดเคตามีนดังกล่าวไว้เป็นของกลาง ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป